นี่คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ หรือว่าคุณกลัวว่าถ้าถึงบ้านเราฉันจะเล่นงานคุณ ก็เลยจอดข้างทางถ่วงเวลา จะทำอะไร
ผมเห็นคุณยังไม่เคยมาที่นี่ ผมเลยพามา คุณชอบไหม
ชอบ แต่ที่สวยๆแบบนี้คุณน่าจะพาฉันมาตั้งนานแล้ว
ผมก็ต้องมั่นใจก่อนสิว่าคุณชอบ ผมถึงพามา
คิดว่าทำให้ฉันอารมณ์ดีแล้วฉันจะไม่เล่นงานคุณนะสิท่า
คุณอยากจัดการอะไรผม คุณจัดการผมที่นี่ได้เลยนะ ผมยอมทุกอย่าง
แสดงว่ายอมรับผิดเหรอ
ถ้าคุณว่าผมผิด ผมผิดก็ได้ ใครจะคิดล่ะ ว่าคุณจะหวงผมขนาดนี้
ก็ฉันแค่ไม่ชอบเสียหน้า ให้ยายไข่แสงมาบอกว่าจะทำอะไรกับคุณก็ได้ลับหลัง ยังไงชาวบ้านเขาก็รู้นะว่า คุณแต่งงานกับฉันแล้วอะ
ผมไม่ได้คิดอะไรกับไขแสงเลยนะ ไม่งั้นผมจะแต่งงานกับคุณทำไม ต่อไปนี้นะไขแสงไม่กล้ามาทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว เพราะว่าตอนคุณโมโหเนี่ย มันน่ากลัวมาก ถ้ามีเขี้ยวอีกนิดนึงนะ ใช่เลย
นี่คุณว่าฉันเป็นยักษ์เหรอ นี่ นี่พอได้แล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยฉันไม่ได้หึงอะไรคุณหรอกนะ คุณมันหลงตัวเองให้มากไปหน่อยเลย
อะ ไม่หึงก็ไม่หึง แค่คุณห่วงผม ผมก็ดีใจแล้ว
คุณจะทำอะไร
ก็ให้คุณจัดการผมไง
ฉันไปให้เธอได้ทุกอย่างทุกอย่างอะไรที่เธอนั้นต้องการต้องการดาวบนฟ้าทั้งจักรวาลจะไปเอามาให้เธอก็เธอบอกฉัน
ฉันเป็นให้ได้ทุกอย่างทุกอย่างอะไรที่เธอนั้นต้องการต้องการแค่ให้ฉันเรียกเธอที่รัก
BugabooInter